โอเคนะครับ สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับ Poonzazatv นะวันนี้เราก็จะมาเล่น Cardfight Vanguard Area Online กันอีกเช่นอ่ะเกินจั่วเกินโทษทีอ่ะจั่วหนึ่งนะ โอเคนะวันนี้เราก็จะมาเล่น deck อ่าต้องบอกว่า deck หน้าเก่านะครับ แต่ว่า skill ใหม่นะครับ ชื่อใหม่ด้วยนะครับ อ่าขอเริ่มก่อนนะฮะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังดีวะเริ่มก่อน โอเค ก็เป็น skill ใหม่นะหน้าคุ้นๆไหมฮะเหมือนวอเทคเลยนะครับ ก็เป็นลูกหลานวอเทคก็ได้ คิดว่านะ คิดว่าจะใช่น่าจะใช่นะ Stand and draw ทาริก ฉันต้องทิ้งนายวะทาริก ใช่ทิ้งทาริกครับ ride โอเคและจบ turn ทาริกฉันขอโทษ โอเคจบ turn turn หน้าคง call แค่ปากิโอฟอสแล้วก็เชนรีนะไม่ call อะไรเนาะ no guard ครับ over trigger ต้นเกมเลย แต่ก็ดีที่ออกต้นเกม ไม่เร็วไม่เร็วเบสฮาเวทครับ แล้วก็ควอซอง <laughs> ควอตคูซ่านะครับ น่าจะอ่านอย่างนี้นะ โอ้ย over ขึ้นมือ ไม่เป็นไร ยังไม่รู้ว่า deck เขาเป็น deck อะไรนะ เพราะว่ามันเป็นไล่ๆสามัญไปเลย เชนรีแล้วก็ชุด Happy Meal ของผม ขอตั้งชื่อว่านี่คือชุด Happy Meal สุดเทพ กันก่อนเลย กันข้างไม่ได้สิ heal trigger พลัง rear guard แล้วก็ไปเลยชุด Happy Meal โอเค เข้าตัวจัว แล้วก็ retire จัว <laughs> ชุด Happy Meal ของจริงเลยครับผม Defensive Law Defensing Law ครับ ผมใส่สองใบนะ แต่ว่าไม่ค่อยขึ้นมือ มาขึ้นสักทีนะ <laughs> ขึ้นสักทีอะนะ เธอหน้าเราจะเล่นรัวๆเลยครับ เพราะเรามีการ์ดเต็มมือแล้ว โอเค เรารู้แล้วเล่นอะไร ปล่อยได้ ปล่อยได้ เอาไปกาดตอนนี่ก็ได้ เพราะเราอยากให้ dam สัก dam หนึ่งอยู่แล้ว เขาก็เล่นอ่า อะไรนะ ดี วาย ผมลืมชื่อได้ยังไง <laughs> การ์ดสุดน่ารัก ผมลืมชื่อได้ยังไง ได้ครับผม เปิดเจ็ดครับผม skill ไร้ลายนะครับ แล้วก็เอาเกรดสองขึ้นมือครับ มีใบเดียวซะด้วย ขึ้นมือ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือเขาไม่ call rear เลยอ่ะ แล้วก็ skill เมื่อเริ่ม main phase เราได้ Energy สามครับ อืม เป็นการ์ดที่ดีใช่ไหมผมรู้ ผมรู้ ผมชอบมาก <laughs> ชอบมากจริงครับ skill เลยครับ Wirbel Dragon ครับสามจี้ครับ แล้วก็ไม่มี rear guard หรอกห้าพันนะ ก็กดอีกครับ อีกห้าพันครับ ไม่ call rear เลยอ่ะนะแย่มากแย่มาก เนี่ย call ครับ skill soul blast ไอ soul charge counter blast call เชนหลี เชนหลีเป็นการ์ดสุดเจ๋ง ผมจะ call ไว้ไหนดี หลัง van ดีไหม หลัง van หรือว่าตรงนี้ดี ตรงนี้ดีกว่า จะมา boost กับทาริกนะครับ <laughs> ทาริกสู้ๆเด้อ ไปเลย หมื่นห้าครับ van สองหมื่นสามสองทีนะครับ สองหมื่นสามครับ twin drive จัสติน่าครับ single check front trigger โอ้ยสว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 ย ได้ front ถือว่าดี ได้ front ถือว่าแจม โอเคสามสามอีกทีหนึ่งครับศูนย์ได้ครับ อ๋อผมลืมบอก มันจ่ายสามจี้มันเลือก rear guard ได้ครับ แล้วก็ถ้าเราเลือก rear guard แล้ว retire ไม่ได้ มันจะบวก ห้าพัน นะครับ แต่ถ้าวันอีกกล่างเป็นเกียร์สามสูงกว่าแล้วมันจะบวกหมื่นแทนนะครับ แล้วก็ Energy Blast ถ้าเราใช้ Energy Blast หก นะครับ ใน turn นี้นะ จาก skill ของตัว Vanguard นะ มันจะ counter blast หนึ่ง stand แล้วก็ได้ลบสองได้ แล้วก็ถ้า soul blast หนึ่งด้วยหน้าหน้าชื่อเหมือน van นะครับ จะได้บวกหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวง่ายๆครับ เป็นตัวง่ายๆจริงๆ ไม่ได้โม้ มาแล้วครับ คริสเลนใช่ผมจำชื่อได้แล้ว อ่านชื่อเมื่อกี้ <laughs> โอเค คริสเลนมาแล้วเนี่ยแล้วก็จั่วจาก cycle จี้ครับ แล้วก็ skill ของอควาครับ เปิดห้านะหาเกรดสองขึ้นมือได้ครับ โอเคเขา call เป็นตัวอะไรเอ่ย soul blast สองครับ ชี้ชื่อต่างกันนะ van เป็นเกรดสามเปิดการ์ดจาก deck search เกียร์หนึ่งอะไรก็ได้ call ลงช่อง rear guard และตัวมันเอง บวกห้าพันและตัวนั้นบวกห้าพันนะครับ แล้ว skill ของตัวนี้บอกเมื่อลงมาบวกหมื่นครับไอตัวนี้ลุกได้ครับ แล้วก็ call ยุยกะครับ แล้วก็ call ตัวโอ้โหคริสเลนมันๆครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ Energy สามบวกหนึ่งหมื่นห้าพันให้กับตัวเอง แล้วก็บวกหนึ่ง cri ไม่ครับ เลือก unit นี่หว่า เลือกตัวเองเหรอ ไม่เลือกไม่ได้เลือกตัวเองนี่หว่าสองหมื่นสามแรงโพด แรงไปไหม แรงไปไหม แต่ว่าการ์ดได้การ์ดก่อน อันตราย อันตรายจริงๆ สามหมื่นฮะ อืม นี่เก่าห้า wave เหรอ ไม่แน่นะ กัดก่อนกัดได้กัดก่อนกัดได้กัดก่อน ผมเก็บมือไว้กัดได้อยู่อ่ะ คิดก่อน เขาไม่น่ายกหมด ปล่อย อาจจะปล่อยแค่สี่ dam พอ โอเค front trigger เพราะอยากได้สอง dam พอดี ต้อง พี จี นะ ทิ้งจัสติน่า แล้วก็ยุยกะขึ้นมือครับ ไอตัวนี้ดีดขึ้นมือ โอเค ก็เหลือยุยกะตัวเดียว แย่มาก แย่จริงๆ ทำอะไรไม่ได้ ใจเย็นๆนะครับ อ่าได้ อ่า skill ได้ energy เพิ่มด้วยนะ โอเค อ่า ผมจะ call ครับสติน่าทิ้งครับ หาเบสฮาเวดครับ เล่นเบสฮาเวดหน่อย เอามือคืนบ้างนะครับ ตีเด็กนิดนึง ปัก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 ลาติฟาไม่น่าได้ใช้ละ ดูทรง โอเค อีทายุยกะครับ มือเราน่าจะกัด turn หน้าไหวครับ เรามีทั้งเอ่อดักเวด้า มีนู่นมีนี่ ได้อยู่ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ลาติฟาครับ ระหว่างลาติฟากับการ์ดบนมือเพิ่ม แน่นอนผมเลือกการ์ดบนมือเพิ่ม charge trigger แบบตึงๆ เป็นไง ผมบอกแล้ว ผมรู้ deck ตัวเองคือเป็นแค่ครอสบวกห้าพันบวกห้าพันอันนี้เห็นจ่ายสามมันก็จะได้บวกห้าพันด้วยเมื่อ boost นะ แล้วก็กด text van ครับ จ่ายสามครับ เพื่อที่จะได้บวกหนึ่งหมื่นค่อยไว้กดตอน turn หน้าดีไหม เก็บไว้ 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 อ่ะสองหมื่นสาม vanguard ครับ เอ๊ะ ไม่อ่ะสามหมื่นหกเลย สองได้ ลุกได้ด้วย ต้อง พี จี แล้วล่ะ โอเค พี จี twin drive critical trigger ครับ โยนให้ฝั่งนี้หมดเลย Second check ครับผม ลาติฟา โอเค skill ครับ ยัสโซจั่วกระบาด้วย ลุก อันนี้เมื่อ boost บวกห้าพันครับ เป็นสามหมื่นแปดสอง critical ครับ ต้องกันอยู่แล้วเนาะ กันไม่กันไม่ได้ ไม่กันก็ตายอ่ะ <laughs> ไม่กันก็ตุยนะ แต่ผมกลัวเขาห้า wave อะดิ มันห้า wave ได้นะ น่ากลัวมาก เอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดีนะ โอ้ยแล้วจั่วรัวๆเลย สามแปดครับ ขออีกสองหมื่น ไปห้าพัน โอ้โห เวอร์มาก ฮิวผมออกไปหนึ่งใบใน soul charge ไปเมื่อกี้ ชาร์จไปสอง ออกไปสองใบ สองสามตีฮะ ศูนย์ได้ แล้ว persona ผมอยู่ไหน ขอ persona หน่อยได้ไหม zero ได้ <laughs> โอกาสไม่ได้นี่เอง อ๋อ พี จี เลย อืม ถือว่าดีนะ เราทำได้ดีนะ โอเค เธอหน้าปิดได้ ถ้าเรารอดนะ แต่น่าจะรอดปะ รอดอยู่แหละ ถ้าเรารอดอะนะ แต่น่าจะรอดแหละ <laughs> ดูดิเรามีทั้ง Defensive Aura มี Over อีกใบ รอดอยู่แล้วมั้ง หรือว่าเราจะอย่าไปโก อย่าไปแบบท้า deck นี้มากนะครับ คิดเลนมันเก่งนะฮะ นะ คิดเลนมันเก่งมากนะครับ โอ้ย มาอีกแล้ว van บวกหมื่นจ้า โอเค มี Human Demon Mermaid Mermaid Demon มีแค่สี่นะ แต่มีแค่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาเลือกอะไรบ้างอ่ะ โอเค โอเค อืม สองหมื่นแปด เราต้องปล่อยก่อนนะ เพราะเราจะกาดสองข้าง อืม critical trigger เยี่ยม เยี่ยม very good very good very good ไปเลย Defensing Aura ฮ่าฮ่า ทีนี้ฉันก็ชนะนายแล้ว ขังเสงกาโด ดี วาย สกิลไหม ต้องใช้แหละ นะครับ ผมว่าน่าจะปิดได้อยู่นะ แวนผมแรงโคตรอ่ะ <laughs> โคตรแรงอ่ะ พูดตรงๆ โอเค มันจะมีตัวนี้แล้วทำเวฟเพิ่มได้ครับ ผมกัดได้ กัดไว้ กัดไว้ เปิดห้าคอได้หนึ่งตัว โอ้ อืม อืม น่าสนใจ ไม่แรงโคตรละ <laughs> เพราะเขามีเลียไหมนี่ ชาร์จ เอาไปเลย โอเค stand and draw persona ไร มาสิ persona ไรดู เยี่ยมครับ ทำดีมาก อย่างน้อยเราได้โชว์ก่อนไปอะนะ คอลาติฟาสองตัว แล้วก็คอโซเน่ เทคแวนการ์ดสามจี้ แล้วก็ text Vanguard อีก สามจี้ แล้วก็ text Vanguard อีก สามจี้โอ้บวกหมื่นฮ่าฮ่า อดีฟาสองตัวบวกหมื่นด้วยเมื่อตีไม่น่ากันไหวนะ เพราะ พี จี ไปแล้วสองใบใช่ไหมหรือว่ามี พี จี อีกอะ ถ้ามีอีกก็ตุยอะหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก ออกไปหกใบ trigger มาอยู่แล้วผมบอกเลย สามหมื่นแปดพัน สอง drive no guard twin drive critical trigger โยนทั้งหมดให้ Vanguard second check เยี่ยมชนะแล้ว จี จี ครับ อ่าเช็คคิวด้วยนะครับจวดได้แล้วก็เช็คคิวต่ออ่าพอตีเสร็จใช่ป่ะมันก็จะ counter blast นะครับลุกได้ลบสองแล้วก็ต้อง soul blast ตัวเองด้วยนะ เพื่อได้บวกหนึ่ง แล้วก็ตีต่อสี่หมื่นสามอีกได้หนึ่งใช้ได้เป็นสิรินะเออแต่ว่า turn หน้าเราก็กะไม่ได้หรอกนะถ้าถ้าเขายังรอดนะแต่เขาไม่รอดแล้วแหละนะดูจากมือเมื่อกี้นะครับว่าสามหมื่นแปดแล้วก็สี่หมื่นสามนะก็ค่อนข้างรุนแรง ดีจบ persona ถ้าเราไม่จบ persona เราแพ้แล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าง Wirbel Dragon นะครับ deck มันก็ค่อนข้างที่จะเอ่อ cycle ทั้ง deck นะฮะใครชอบนะครับก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กระผมด้วยจะเป็นขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมาและขอบคุณที่ได้เล่นมันครับบ๊ายบาย